สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่างแกงส้ม แกงส้มนะคะพี่น้องเด้อแล้วก็ผัด ผัดต้นหอมใส่หมูค่ะ แล้วก็ผัดผักคันจองค่ะ น้ำพริกค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาค่ะ มะม่วงเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องมาหิวข้าวหลายแล้ว
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
มาค่ะ
มาครับพี่น้องมาทานข้าวเช้าด้วยกันครับสายสายเหมือนเดิมครับ ข้าวเช้าแต่สาย
ไปส่งคุณพ่อมาแล้วค่ะ ไปส่งคุณพ่อไว้ที่โรงพยาบาล ก็ประมาณ บ่ายโมงค่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ จะไปรับคุณพ่อค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตักข้าวมาค่ะ ตักข้าว ตักข้าวมากินกับครูพันธุ์กับครูเล็ก อืม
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 น้ำพริกก็อร่อย
ผัดต้นหอมอร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ขอบอก ผัดต้นหอม รสเด็ดภูมิพันธ์ค่ะ คุณฤทธิ์เราหิวข้าวหลายค่ะพี่น้อง เรากินข้าวแต่เช้า แกงส้มดอกแคค่ะ อร่อยนะคะ แกงส้มดอกแคใส่ผักคันจอง ใส่ปลาดุก แซ่บๆค่ะพี่น้อง มาด้วยค่ะ คุณพันธุ์ชอบกินผักในแกงส้มเลยค่ะ ผักคันจองกับดอกแคค่ะ นี่ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ อร่อยมากค่ะ ผักเปื่อยๆแซ่บๆค่ะพี่น้องแกงส้มมาเด้อค่ะ อร่อยไหมน้ำพริก
อร่อย
อันนี้ผัดผักกันจองค่ะ ของโปรดกุมพัน เช่นเดิมค่ะ ผักเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง กินไปเลยค่ะ ผักกันจองเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ แกงส้มก็อร่อยนะคุณฤทธิ์ ผักกันจองดอกแค หิวข้าวหลายค่ะพี่น้อง ก้มหน้าก้มตากิน <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องคุณนะ เบิงเบิงเบิง แกงส้มดอกแคกับผักคันจอง คุณนะพี่น้อง ผักเปื่อยเปื่อย แซ่บหลายกว่าโอ้ คุณพันกินเยอะนะคะแกงส้มเนี่ยนะคะ คุณพัน ชอบมากเลยค่ะนี่ค่ะ แกงส้มดอกแค ปลา ปลาดุก ใส่เป็นกิโลเลยค่ะตำเนื้อปลาดุกใส่ นัวนัว อร่อยมากเลยค่ะ แกงส้มนี่ต้องกินกับ อะไรคุณฤทธิ์ปลาทอดเนาะ กินกับปลาทอด แซ่บค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทอดปลาค่ะวันนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ผักเปื่อยๆ แซ่บค่ะพี่น้อง อืม อิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก้มหน้าก้มตากินกัน หิวมาก อ่ะ กินของหวานตบท้าย บักม่วงเฮิมค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ไม่รู้หิวไม่หิวครับพี่น้องใช้เวลาไม่กี่นาที ข้าวจานหนึ่งเรียบร้อยครับ รสหวานกินง่ายละลายในปาก <laughs>
ไม่ใช่มะม่วงสุกนะคะ บักม่วงเฮิม ว่าจะพากันไปเก็บมะม่วงกับครูฤทธิ์ เป็นไง ถึงนาไหมเมื่อวาน ไม่ถึงค่ะ ใช่ไหม เก็บ
ถึงครับแต่มืด
อ๋อ อืมเมื่อเมื่อเมื่อ มองไม่เห็นหน่วยบักม่วง แก้วขมิ้นค่ะพี่น้องแกแก้วขมิ้น มากินน้ำกันนะค่ะแซ่บบอกคุณเล็ก
ครับครับ
แซ่บ กินหลังอาหาร เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลที่มีอยู่ตาม ที่นา ไม่ต้องซื้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจถือว่ามีคุณค่ายิ่งสำหรับโคมพันกับคุณฤทธิ์คุณสำลิดตุลากันค่ะ โคมพันก็น้อมรับคำติชม ด้วยความยินดียิ่งนะคะ จะได้ไปปรับปรุงพัฒนาการจัดทำช่องให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ แล้วโคมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจคุณพ่อห้ามชมชื่น แม่แช่มชมชื่น คุณพ่อคุณแม่คุมพันด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้ๆเด้อค่ะเด้อ